วันนี้ได้หนึ่งกล่องนะคะ ไปรษณีย์มาส่ง ไปรษณีย์ไม่หยุดนะคะ ไปรษณีย์ส่งของแต่ไม่รับของ มาดูกันว่าลูกค้าส่งอันใดมาให้ช่างใหญ่เล่นอีกเนาะ นั่นนั่น นั่น
นี่อะไรวะ ห้าบวกห้าเป็นสิบ
ไม่ไม่อันนั้นของเด็กน้อย
สองบวกห้าเป็นเป็นอะไร
เอ้ยการบ้านเด็กน้อย อันนั้นน่ะไม่เกี่ยวกัน
มันจะดูว่ามันตอบถูกตอบผิด
มาดู มาดูกันนะจ๊ะ นี่ลูกค้าส่งมา มาดูกันนะจ๊ะ
ที่จริงมันจะส่งมาแต่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบ
<laughs> เออ ส่งไปรษณีย์แพงมากเลย ค่าส่งเก้าสิบเจ็ดบาท แล้วลูกค้าจะเหลืออะไรเนาะบาทนี้
ส่งมาทางรุ่น
เออ อ่ะ อันนี้ใส่เก็บ เออ ลูกค้าส่งมาไปรษณีย์ปกติขนส่งแฟลชไม่ใช่แพงขนาดนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าส่งมาเก้าสิบเจ็ดบาทพุ่นนะ
ถ้าห่อเล็กกว่านี้อาจจะถูก
ไม่ ไปรษณีย์ก็เป็นราคาแบบนี้แหละ
นี่ใหญ่
แต่ถ้าของแฟลชก็สี่สิบบาท เนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ลูกค้าได้ของแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดการให้นะจ๊ะลูกค้า
จะถึงใช้ได้
ได้เครื่องใหม่มาอีกแล้วนะคะ แทนสีเขียว สีเขียวมันพังไปแล้วเนี่ยค่ะ ได้มาใหม่อีกแล้ว เครื่องขัด อันนี้มันไม่แพงนะคะ สี่ร้อยกว่าบาท ก็คุ้มนะคะ ใช้เดือนละร้อยก็คุ้มแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อเครื่องใหญ่มามันขัดไม่ได้มันหนัก มันหนักมากเลยนะคะ ก็ต้องเอาแบบนี้ สีเขียวมันพังไปแล้ว ก็เลยต้องซื้อมาอีกเครื่องหนึ่ง มันเหลือสีแดง เนี่ยค่ะ ก็ต้องใช้เนาะ ของต้องใช้ ถ้าไม่ขัดก็ไม่ได้ ไม่ขัดก็ขายไม่ได้นะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ ขัดเมื่อเช้า ออเดอร์ใหม่ลูกค้า ก็จะเป็น สิบแปด นิ้ว สิบแปด นิ้วรุ่นเก่า ก็หกตัว สองสี่หก แล้วอันนี้ของจีนนะคะ อันนี้หนา ยี่สิบ รูกลาง สี่สิบหก กว้าง หกสิบห้า เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็แกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น พัดลมไอน้ำ เนี่ยค่ะ พัดลมไอน้ำ อีตัวนี้ก็หนา ยี่สิบห้าเนี่ยค่ะ หนา ยี่สิบห้า รูกลาง หกสิบห้า กว้าง หนึ่งร้อย อันนี้ไหม้มาเลยนะคะ ไหม้มาเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก็จะตัดไมล่าใส่เครื่องซักผ้าช่างใหญ่นะคะ นี่ไมล่าเตรียมมาแล้ว เนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างใหญ่ทำสี ทำสีอยู่ไปตากแดดอยู่นะจ๊ะทุกคน เนี่ยค่ะ เครื่องใหม่ ก็ลูกค้าสั่งงานเข้ามาแล้วล่ะ เดี๋ยวขัด ต่อนะจ๊ะคืนนี้นะจ๊ะ แห้งแล้วนะจ๊ะทำสีเรียบร้อยแล้ว จากที่มันเป็น สนิมนะคะ จากที่มันเป็นสนิมเยอะมากนี่ ช่างใหญ่ก็จัดการ ทำสีให้หมดแล้วทุกตัว ต่อไปก็ ใส่ไมร่าให้ช่างใหญ่นะคะ วันนี้พอดีมีแดดไม่มีฝน เนี่ยวันนี้ไม่มีฝนวันนี้มีแดด มันก็เลยแห้งไวนะคะ เนี่ยทำสีให้เรียบร้อย สวยงามค่ะไอตัวนี้ เป็นสนิมเยอะสุด เป็นปั่นแห้งซัมซุงค่ะ รุ่นอันนี้รุ่นลูกปืน นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่สีทำสีให้เรียบร้อยสวยงามใหม่ ใหม่ปิ้งนะคะก็ สถานีต่อไป ก็ใส่เมล่าให้ช่างใหญ่กันนะจ้าทุกคน วันนี้ได้ หนึ่งตัวเท่านั้น เพราะว่าทำเครื่องซักผ้าให้ลูกค้าอันนี้ งานเร่งงานด่วนลูกค้านะคะ หนายี่สิบรูกลางสี่สิบหก ใส่ไฟออกหลังนี่ตัวเดียวพรุ่งนี้ส่งให้นะคะลูกค้าวันนี้ไม่ทันหรอกเพราะว่าต้องทำเครื่องซักผ้าให้ลูกค้าก่อนนะจ๊ะเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้แพ็คส่งให้นะจ๊ะ